สวัสดีค่ะ สวัสดีสายๆวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ค่ะ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้าโมงห้าสิบสอง นะคะ เกือบ สิบโมงเช้าที่ยูทาห์นะคะ ฝั่ง East Coast ก็เที่ยงนะคะ ฝั่ง นิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ นิวเจอร์ซีย์ เพนซิลเวเนีย um uh, let's see นะคะ ที่คาแก่กว่าเรา สอง ชั่วโมงนะคะ กลุ่มนี้ แล้วก็กลุ่มช้ากว่าเราก็มี เอ่อ ฝั่ง เอ่อ วอชิงตันสเตทนะคะ ฝั่งแคลิฟอร์เนีย แล้วก็ฝั่งพอร์ตแลนด์ ออริกอน เขาช้ากว่าเราชั่วโมงนึงนะคะ ต้องบอกเวลานิดนึง เมืองไทยตอนนี้ก็น่าจะห้าทุ่มใช่ไหมคะ พยายามจะเตือนตัวเองยุ่งแค่ไหนต้องมาคุยทุกอาทิตย์มาอัปเดตนะคะ มาคุยเรื่อยเรื่องทั่วไปเรื่องเกี่ยวกับภาษีบัญชี แล้วก็ข่าวสารอะไรที่เกี่ยวกระทบเกี่ยวกับการทำธุรกิจของเรานะคะ ก็ล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วคุย เอ่อ ท่านประธานาธิบดี เอ่อ เมื่อวันศุกร์ขู่ ขู่หรือจริงก็ไม่รู้จะเพิ่ม tariff ที่ เอ่อ เอ่อ ประเทศจีนนะคะ โอ้ย คุณพระตลาดหุ้นร่วงระนาวนะคะ ก็กระทบกันไปหมดอ่ะ ไม่ใช่เราคนเดียวก็หลายๆคนขาใหญ่เขาก็กระทบนะคะ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เอ่อ จะดักซื้อหุ้นก็ไม่ได้ลดลงอย่างเต็มที่นะคะ ไม่มีเวลาแล้วนั่งทำภาษีด้วย เพราะวันที่ สิบห้า นี่เป็นช่วงที่ อ่า เอ่อ C Corporation กับ เอ่อ Individual Tax นะคะ วันที่ สิบห้า เนี่ย เอ่อ จะครบกำหนดใช่ไหมคะ ก็คือวัน วันสุดท้าย แต่ แต่ไม่ใช่ท้ายสุดว่าคุณหลังผ่านนี้คุณจะยื่นอะไรไม่ได้ ภาษีคุณยังยื่นได้ปกตินะคะ แม้ว่าคุณจะ จะช้านะคะ คือคุณยื่นภายใน สาม ปีเลย หรือยื่นภายในปีกว่าก่อนที่ อ่า ไอ อาร์ เอส กรมสรรพากรจะมีหนังสือประเมินมาใช่ไหมคะ เพราะถ้ามีหนังสือประเมินมาแล้วอ่ะ มันระบบมันจะฟิกละ แล้วมันจะแก้ปัญหาปีสองปีเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามทำเข้าไปก่อน อ่า บางที หลายๆกรณีที่เกิดขึ้นก็คือแบบละเลยเพิกเฉย เช่นกลุ่ม เท็น ไนน์ตี้ไนน์ เนี่ยไม่รู้เรื่องเนี่ย เอ่อ ไปทำงานให้เขา เขาออก เท็น ไนน์ตี้ไนน์ โดยที่คุณไม่รู้ คุณไม่ได้รับ หรือคุณรับแล้วคุณหาย คุณไม่ได้ใส่ใจเนี่ย ไอ อาร์ เอส มีข้อมูล เท็น ไนน์ตี้ไนน์ ที่คุณรายได้เงี้ย คุณก็เจอไปละ แล้วทีนี้สิ่งที่คุณจะ ดีเบต หรือ against หรือ เอ่อ oppose ได้ก็คือคุณต้องยื่นภาษีเข้าไป สมมุติ เท็น ไนน์ตี้ไนน์ สองพัน เงี้ย ถูกไหมคะ คุณ สองพัน ไอ อาร์ เอส อาจจะไม่ประเมิน อ่ะ ต้องหมื่นขึ้น ถูกไหมคะ พอหมื่นขึ้นมันจะมี self employed มันจะมี tax liability คุณก็ตีเข้าไปค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับธุรกิจแล้วคุณก็จะไม่มีภาษีเลยนะคะ นี่คือการแก้ปัญหา แก้ปัญหาที่ถูกต้อง ไม่ใช่แก้ปัญหาโดยการเพิกเฉย ต่อนะคะ วันนี้จริงๆเราเราจะมาคุยเรื่องการซื้อขายธุรกิจนะคะ เพราะมันเกิดขึ้น อ่า ประจำในกลุ่มลูกค้าเรานะคะ ทั้งซื้อ ทั้งซื้อ asset ทั้งหมด หรือทั้งซื้อหุ้นโดยเฉพาะกลุ่มญาติพี่น้องที่ซื้อหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาลงทุนด้วยวีซ่าลงทุนเนี้ย อันนั้นมันมีขั้นตอนของมันอยู่ใช่ไหมคะ แต่ค่าซื้อขายทั่วไปโดยคนที่นี่นะคะ เขาก็ เอ่อ เขาก็จะมีบุคคลที่สามมาช่วยใช่ไหมคะ อย่างมีถามหลังไมค์มาว่า เออ ซื้อขายธุรกิจอยู่คนละรัฐเนี้ย เอ่อ แล้วร้านอาหารอยู่ location อีกรัฐหนึ่ง คุณจะใช้ทนายรัฐไหน คุณใช้ทนาย รัฐที่อยู่ ของร้านอาหารค่ะ สมมติคุณซื้อขายร้าน ร้านนวด ร้านชำ ร้านอะไรก็ช่างเถอะใช่ไหมคะ เพราะว่า เอ่อ เอ่อ ทนายความเนี่ยเขาได้ commercial หรือ business lawyer นะ เขา license รัฐต่อรัฐใช่ไหมคะ ไม่เหมือน immigration นะ Immigration เนี่ยเขาทั่วโลกใช่ไหมคะ เหมือน ซี พี เอ เนี่ย ซี พี เอ เขาทำได้ทั่วโลก license เราไม่ได้ stick กับว่า state ที่เราอยู่ อย่างเราอยู่ยูทาห์เนี่ย เรา เราทำงานได้เฉพาะยูทาห์เหรอ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ เมื่อ เมื่อสิบปีก่อนตอน ตอนตัวเองก็เข้าไปเรียนโทเนี่ย เอ่อ กฎ กฎนี้เพิ่งเริ่มออกมานะคะ เขาเรียกว่า mobility rule ก็คือเรา ซี พี เอ ทำได้ทุกที่ อย่างอาจารย์ที่มาสอนเราเนี่ย แก แกจะไป ไปตรวจสอบรัฐไหน แกต้องมี license รัฐนั้น แกเล่าให้ฟังนะ แกก็สวละ บอก you พวก you อะโชคดีมากเลยนะ อ่า you อะเป็น mobility rule เนี่ย you ไม่ต้องมี license ไปรัฐรัฐนั้นๆเลย เอ่อ immigration lawyer เขาก็มีกฎหมายที่ govern เขาแล้วทำได้ทั่วโลกเหมือนกันนะคะ อย่างวีซ่าลงทุนเนี่ย พูดทั่วไปมันไม่จำเป็นต้องทนายนะคะ เป็น agent หรือทำกันเองก็ได้ ถูกไหมคะ เขาไม่ได้บังคับ you know สำหรับ immigration เหมือนทำใบเขียวใบอะไรเนี่ย ถ้ามันไม่เคสไม่ซับซ้อนก็ทำกันเองได้ ถ้าคุณได้ภาษาอังกฤษแล้วศึกษาข้อมูลเยอะๆ ถูกไหมคะ แต่ถ้า แต่ แต่อย่าปล่อยให้เคสมัน complex จนไปหาทนาย เพราะมันจะแพงมาก หรือบางคนก็ไปเริ่มที่ทนายความเลยเคสง่ายๆ อย่างเงี้ย แต่มัน มันก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราเห็นทั้งดีและไม่ดีนะคะ อย่างทนายที่เราแนะนำไปก็มีตามๆก็มีคุณแทมมี่คุณแก้วอะไรเงี้ย เราก็แนะนำเข้าไปอยู่นะคะ ก็คืออย่าง เอ่อ ส่วนด้านครอบครัวใบเขียวก็ไปที่คนสวยคุณแทมมี่อะค่ะ เราก็ตามเขาอยู่ เราก็อัปเดตจากคุณแทมมี่ค่ะ นะคะ ประมาณนั้น เอ่อ ก็ ก็ส่งไปลูกค้าระหว่างกัน อย่างคุณแทมมี่เขาก็จะมีกลุ่มนักภาษีหลายคนที่เขาส่งไปให้ตัวเลือก ชอบอันไหน บางทีเขาส่งมาเราก็ไม่มีเวลาที่จะเลือก เพราะเป็นภาษีบุคคล ถ้าเรายุ่ง business อยู่เราจะไม่ทำภาษีบุคคลเลย เราจะโฟกัสกับภาษีบุคคล แต่คิดว่าต่อไปอาจจะดีขึ้นเพราะ train นักภาษี แล้วก็พยายาม build นักภาษีในเครือที่จะได้รองรับภาษีบุคคลธรรมดาด้วย จะได้แบบจบในขั้นตอนเดียว เราจะได้แก้ปัญหาทีเดียวถูกไหมคะ อย่างกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยที่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเขาก็มาอย่างมีเอ่อเราไม่ทำให้มาสองปีมาถามคุณแบบ extension ได้ไหมเราก็ต้องขออภัยเราไม่ได้ extension ให้เพราะว่าเราไม่ได้ทำภาษีคุณมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนี่นี่ไม่ได้โกรธกันอะไรกันนะเพราะว่า เอ่ออย่างเจ้าของร้านอาหารที่มีหลายๆร้านน่ะเขาก็มี ซี พี เอ หลายคนหรือมีนักภาษีหลายคนนะคะปลนักภาษีไม่จำเป็นต้องเป็น ซี พี เอ นะคะ เป็น Enroll Agent ก็ได้ เป็น Register Tax Preparer ก็ได้ เป็น Enroll Actuary ก็ได้ เป็น Lawyer ก็ได้นะคะ ถ้ามี license นะคะ แต่คนที่ถนัดคือคุณก็เอาไปนักภาษีมืออาชีพนะคะเอ่อใครก็ได้นะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องเราทุกเมืองทุก corner you know you will find tax preparer อย่านะนะคะนี่ก็คือแบบไม่ได้โฆษณานี่เล่าความจริงให้ฟังนะคะ แก้ว Hello Kitty เพื่อนให้ของขวัญวันเกิด ต่อ ทีนี้การซื้อขายธุรกิจเนี่ย ในการซื้อหุ้นเนี่ย ระหว่างกันเนี่ย you know เอ่อเอ่อการตีราคายังไง การตีราคายังไง โดยเฉพาะถ้าถ้าเป็นกลุ่มที่เพิ่มเริ่ม build ร้านใหม่ ๆ เนี่ย ก็คือต้องเอาเงินทั้งหมดที่ลงเข้าไปนะคะก็ไปซื้อหุ้นก็ไปซื้อมูลค่านั้นเลยนะคะทีนี้อันนี้คือก่อนที่ผลประกอบการจะออกมาใช่ไหมคะมันมี loss เนี่ย ปกติการลงทุนอ่ะ คุณเปิดร้านอาหารเนี่ย เอาง่ายๆ จะยกตัวอย่างกรณีลูกค้าเราบางคนลงสี่แสนเหรียญเนี่ย มีหุ้นสี่คนเนี่ยคนละแสน ปีแรก ปีแรกนี่คือเอา depreciation มาหักปีสองศูนย์สองสองศูนย์สองสี่มันหักได้หกสิบเปอร์เซ็นต์น้อยเป็น equipment มันก็หักไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมัน build out มันก็สิบห้าปีใช่ไหมคะเขาไม่ให้ นี้ปีสองศูนย์สองห้ากฎหมายใหม่นะมันจะมีร้อยเปอร์เซ็นต์เข้ามาอีกอะ you know you เป็นนักภาษี you ต้องตามใช่ไหมอ่าต่อ ทีนี้สมมติเราเล่าเรื่องปีสองพันยี่สิบสี่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหมเขาซื้อหุ้นระหว่างกัน จะทะเลาะกันหรือไม่ไอเดียไม่ตรงกันเรื่องการทำธุรกิจก็ช่างเหอะนะคะ conflict นะการข้อขัดแย้งเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกประเด็นและทุกกรณีในการทำธุรกิจถูกไหมคะไม่โกรธกันนะธุรกิจคือธุรกิจนะคะสมมุติว่าคุณไม่เห็นด้วยเอายกตัวอย่างคนหนึ่งชอบสไตล์ dine in คนหนึ่งชอบ easy going family style you know you ก็แบบไปด้วยกันไม่ได้แหละ you จะระหว่างทางแล้วนะคะเพราะว่าเอ่อในธุรกิจอย่างเอ่อเอ่อร้านอาหารเนี่ย คุณโฟกัสกลุ่มกลุ่มไหน คุณโฟกัสกลุ่มทั่วไป คุณโฟกัส high end ใช่ไหมคะ pricing different ถ้าคุณโฟกัส high end pricing different แล้ว value of the service คุณ provide ไหม ถูกไหมฮะ แต่ถ้าคุณ provide แบบธรรมดาแบบเอ่ออย่างร้านอาหารน้องฝั่งที่อยู่ไอโอวาเนี่ย เป็น cafeteria ที่ในโรงอาหารเนี่ยคือแบบไม่ไม่ถึงกับ full service เด็กนักเรียนเขามากินอะไรเองเนี่ยก็มีทิปบ้างไม่ทิปบ้างเนี่ยก็ก็เป็นอีกประเด็นนะคะราคาอาหารเขาออกง่ายขายดี ถูกไหมคะใช้คนไม่เยอะใช้แค่ฝรั่งชุดนะทำโน่นสูตรให้เรียบร้อยนี่คือนี่คือประเด็นที่เขาทำกันอ่าพอซื้อขายออกไปคุณก็ต้องตีมูลค่าไม่ต้องตีแล้วเอา actual fact หรือเอาเงินที่ลงไปจริงๆอ่ะเราก็ซื้อกันออกถูกไหมคะคุณลงไปหกหมื่นคุณอยากซื้อขาดทุนปีแรกช่างมากแม่งมันกูจะซื้อเท่านี้ก็ตกลงก็ยอมกันไปก็ซื้อไปใช่ไหมคะเพราะว่า mindset ของการทำธุรกิจเนี่ย you know มันมันต้องไปเข้าด้วยกันเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน ตัวอย่างตัวอย่างนะคะนายหัวสวัสดีจ้า ตัวอย่างโดยทั่วไปเวลาเราทำธุรกิจเนี่ย เวลาเราเริ่มเราทุ่มเนี่ย เราเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกัน เราเอาเงินลงไปเนี่ย เราไม่เคยรับเงินเดือนนะคะ เพราะเราเป็นเจ้าของ เราเพียงแต่เอาเงินไปเข้า เงินโปะ อย่าง อย่างร้านเราหน้าหนาว รายได้แทบไม่มี เราต้องเตรียมเงินสำรองไว้แล้ว ถูกไหมคะ คือเพื่อ เพื่อที่จะไปอุดร้าน เอ่อ อย่างเราก็รับปาก อย่างพนักงาน อี ทู เราอะเป็น salary เยอะไม่เยอะเราก็การันตีเขาแล้ว ถูกไหมคะ เรามี fixed cost you know แต่ถ้าเป็นร้านฝรั่งร้านทั่วไปในเมืองเนี่ย เขาก็ อ่า ลด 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 ลดชั่วโมงลงนะ เด็กเขาก็รู้ อย่างเด็กฝรั่งทำงานในร้านอาหารไทยเขาก็รู้ ถูกไหมคะ เขามาเสิร์ฟอะไรเขาก็รู้ ก็ลด reduce hour เขาก็อยู่ในเมืองนั้น เอ่อ you know เอ่อ hour มันลดมันก็เป็นเรื่องปกติ ก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือ mindset ของคนที่แบบ ไม่จำเป็นต้องเรียนสูงนะ you know ม ป. สาม ม. หก เลยก็ตั้ง you common sense ล้วนๆเลยในการทำธุรกิจ you know ใช้หลัก logic ที่มัน make sense อะ ใช่ไหมคะ เอาง่ายๆ สมมุติว่าคุณลงไปคนละแสน ทำ ทำร้านอาหาร แต่เงินไม่พอ build คุณ build คุณ build สี่แสน สองแสน คุณต้องไปกู้มาละ ถูกปะ หรือไม่คุณต้องเอาเงินมาเพิ่มคนละอีกละแสน ถูกไหม ให้มัน ให้มันก็พอที่จะค่า build นี้คุณทำต่อมาคุณ build ได้สี่แสนละ คุณลงทุนแสน สองแสน แล้วคุณ คุณกู้มาอีกสองแสนนะคะ คุณมี loan สองแสน มีอีก equity อีกสองแสน เป็นสี่แสน คุณ build ได้ปีหนึ่ง คุณทำได้ปีหนึ่ง ปีแรกร้านยังไม่โต ถูกไหม ยังมีผลขาดทุนอยู่ ผลขาดทุน อ่า เอ่อ ถ้าคุณทำงบการเงินทุกเดือนมีกำไรขาดทุนคุณจะเห็นถูกไหม เอ่อ ว่ามีขายเท่าไหร่ gross gross sale เท่าไหร่ อะไร รายได้ gift sale อะไรเนี่ย cost of goods sold เท่าไหร่ ก็คือต้นทุนวัตถุดิบ แล้วมีค่า fixed cost ตัวอื่น ค่า rent ค่า utility ค่า อ่า พนักงาน ค่า ค่าโน่นค่านี่ ค่าประกงประกัน ค่าเก็บขยะ you know เยอะแยะเลย เอ่อ bottom line แล้วคุณยังติดลบ สมมติคุณติดลบ ห้าหมื่น เนี่ย อ่ะ เงินไม่พอจ่ายพนักงาน แล้วพนักงานมาทำเสิร์ฟคุณต้องจ่าย ไม่มีใครทำงานให้คุณฟรีเหมือน เหมือนแหวนเพชรอะ you know ปีแรกนี่ไม่จ่ายแหวนเพชรก็ดองไว้ก่อน เถอะว่าแหวนเพชรรวยนะ น้องๆหลายคนก็ทราบนะ ก็มาบอกพี่ พี่หนูไม่ไหว ปีนี้หนูขอ ขอชะลอพี่ไปก่อนนะ อะไรเงี้ย เราก็โอเค แล้วน้องก็เพิ่งเริ่มทำธุรกิจไม่เป็นไร ปีต่อไปถ้ามีกำไรก็มาจ่ายเจ๊นะคะ อย่างพี่ๆที่เปิดร้านใหม่เงินหมุนไม่ทันก็เหมือนกัน แต่ทำไมแหวนเพชรอยู่ได้ เพราะว่าลูกค้าแหวนเพชรไม่ได้มีมาใหม่ทุกปีใช่ไหม อย่าง อย่างปัจจุบันเรามีประมาณเกือบร้อยห้าสิบรายละ ถูกไหมคะ มีเข้ามีออกใช่ไหม ใหม่มาสิบรายเนี่ย สิบรายเราโอเคได้ อยู่จ่ายช้าได้ไม่เป็นไร แต่คน คนที่ทำเขาชิน ห้าหก ปีแล้ว cash flow เขาดีละ บางทีจ่ายล่วงหน้าเป็นปีก็มี <laughs> มีค่ะ มีน้องๆโทรมาพี่หนูจ่ายพี่ล่วงหน้าเป็นปีเลย หรือเก็บปีละครั้งก็มี อันนี้คือลูกค้าเราแบบแบบรู้ใจสุดฤทธิ์อะไรเงี้ย ก็คือเข้าใจรู้ว่าเขาไม่หนีแล้วเขาก็ไม่หนีเราอะไรเงี้ย เราลาออกจากวงการเขาก็ไม่ยอม บอกว่าหนูไม่ยอม หนูไม่ยอม หนูไม่ให้พี่ไปอะไรเงี้ย ก็มีเกิดขึ้นนะคะ โอ๊ย ประมาณนั้นเลยก็บอกว่าเชิดเลิศหรูอลังการมาได้ไม่เท่าไหร่ก็ลาออกไปทำกับคนอื่น อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะแหวนเพชรก็ไม่โกรธ เพราะว่าเราก็เข้าใจเนาะจริตเราไม่ตรงกัน อย่างบางคนสนิทสนิทแล้วเขาขายหุ้นต่อให้คนใหม่เงี้ย เขาก็คนใหม่ก็ไม่จริตกับเราเนี่ย เขาก็ไปหาคนอื่นได้ มันเป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจเนาะ ใช่ไหมนายหัว ต่อนะคะ ทีนี้การซื้อขายธุรกิจเนี่ย เอาง่ายๆ ยกตัวอย่าง เวลาหลายเรื่องที่แบบคุณไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน เช่น อย่างนักธุรกิจมือใหม่ หรือนักธุรกิจมาจากไทยเนี่ย เขาไม่ค่อยเข้าใจ concept อย่างมาทำวีซ่าลงทุนแล้ว เอ่อ ทำงานรับเงินสดเงี้ย เออ ซึ่งเราไม่เคยเห็นด้วยเลย แล้วก็เจ้าของร้านโอเค เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง พอคือ คือคน คนหนึ่ง คนหนึ่งเป็นหุ้นที่บริหารข้างนอกนะคะ เป็น citizen ที่นี่ อีกคนเป็นนักลงทุน อันนี้เคสจริงถูกไหมคะ พอ เอ่อ นักลงทุนเขาก็มาลง เขามาทำ ทำทั้งครอบครัว เขาก็มีรายได้ถูกไหมคะ เขาก็ได้ละ เวจจากนั้น ทีนี้พอเงินไม่พอคุณต้องทำยังไงถูกเปล่า ก็ชะลอไปก่อนยังไม่จ่ายจนกว่าร้านจะพอ นี้ทำไปทำไปมันไม่พอจริงๆ มัน มันไม่ได้ ค่าแรงคนที่มาทำก็ค้างนะคะ เงินก็ไม่มีหมุนมาละ ทีนี้ทำยังไงอะ ตกลงกันไม่ได้ ก็ซื้อขายธุรกิจก็ตกลงคนหนึ่งก็จะออก คนหนึ่งก็จะเข้าแล้วแต่ สมมุติ สมมุติว่ายังอยู่กันได้ต่อ ยังประกอบธุรกิจต่อ ไอ้เงินที่ติดลบที่ค้างค่าแรงเนี่ย ค่าของอะไรเงี้ย สมมุติค้าง ห้าหมื่น ลงทุนคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนที่เป็น citizen ที่นี่ คนที่เป็นนักลงทุน คุณต้องเอามาเพิ่มทุน สองหมื่นห้าพัน คุณถึงจะพอค่าใช้จ่ายใช่เปล่า ทีนี้ล็อตนี้ยังไม่พอปีหนึ่งผ่านไปกำไรยังไม่มี ยังมีติดลบอีกประมาณ ห้าหมื่น คุณต้องเอาเงินมาเพิ่มอีกเพื่อจ่ายค่าแรงใช่ไหมคะ นี่ นี่คือ concept ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดถูกต้องค่ะ you know แต่ที่ แต่คุณต้อง run payroll run จ่ายภาษีให้ถูกต้อง you know ถ้าคุณมาทำงานถูกไหมคะ อัน อันนี้เป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจ แต่สำหรับเรา เราเป็นเจ้าของธุรกิจจริง ๆ เป็นธุรกิจของเราล้วน เราสร้างมาด้วยกับมือ ถ้ารายได้ธุรกิจเนี่ย ยังไม่มีปีแรกเจ้าของธุรกิจควรรับเงินเดือนไหม ไม่ควรนะ ถ้าติดลบอะคุณจะไปรับเงินเดือนทำไม ถูกเปล่า เพราะหนึ่งการรับเงินเดือนเนี่ย คุณต้องมีภาระ payroll tax payroll tax เนี่ยมันเป็นเงินของรัฐบาล คุณต้องจ่าย ถ้าคุณเป็นหนี้รัฐบาลละ ถ้าคุณเป็นหนี้แล้วคุณไม่จ่ายรัฐบาล มีค่าปรับเงินเพิ่มเบี้ยปรับ แล้วเฉพาะภาเรเอ่อ payroll tax เนี่ย มันมีค่าปรับตั้งแต่ไม่ประมาณการ ค่าปรับตั้งแต่ไม่ estimate bi-weekly monthly quarterly you know แล้วก็ไม่ยื่นแบบอีก มัน มันเยอะมากอะ มัน มัน maximum ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ you know มัน มันสูงมากแล้วคุณแทบไม่ handle ถ้าเรามีกรณีตัวอย่างที่เจ้าของธุรกิจไม่รู้เรื่องเลย อ่าน อ่าน อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ออก you know มารับช่วงต่ออยากเป็นเจ้าของร้าน you know แล้วก็เจ้าของร้านเก่าบอกว่า you ไปจ่ายค่าเช่า แล้วก็หยุดทำต่อ แล้วก็ ซี พี เอ ก็เป็นฝรั่งก็ run ต่อ ฝรั่งเขาไม่มารู้เรื่องอะไรไหมอะ เขาไม่มาคุย คุยกันก็ไม่รู้เรื่องนะ เขาก็ run ค่าแรงของเขาไปเรื่อยๆเนาะ ไอ้คนทำงานอยู่ร้านอยู่ก็เงินสดในร้านก็เอาไปใช้ไปจ่ายค่าบงค่าบ้าน ภาษีไม่เคยจ่าย sales tax ไม่เคยจ่ายเงี้ย สุดท้ายเจอ ไอ เวส ไอ อาร์ เอส Investigator นี่รายนี้นะ น่าจะเกือบคุกแล้วนะ หรือจะคุกเราก็ไม่ทราบ เพราะเขาก็หายไปแล้ว เขามาถามแหวนเพชรช่วย แหวนเพชรเขาช่วยอะไรได้อะ เพราะมันเกิดขึ้นแล้วอะ ถ้ามาหาแหวนเพชรก่อนที่จะเจอกรณีแหวนเพชรก็ต้องช่วยหาทางออกถูกไหม <laughs> อย่างน้อยก็ไปเจรจาไป offer ไป negotiate term you know ไปขอผ่อนใช่ไหม ถ้าคุณทำเรื่องขอผ่อนได้ทั้ง state ไอ อาร์ เอส และอยู่ในระบบเนี่ย คุกไม่มีแหละ คุณสบายใจ คุณไปทำธุรกิจอะไรก็ได้หมด มันกระทบ credit score ไหมไม่กระทบอ่ะ กระทบกับการขอใบเขียวไหมกระทบ ก็กระทบกับการสอบ citizen ไหมไม่กระทบ ถ้าคุณอยู่ในระบบนะ คุณมีหนี้เท่าไหร่ก็เถอะ คุณผ่อนไปเลย ผ่อนให้ minimum เลย you know อันนี้อย่างเคสล่าสุดเราพอดีเรายุ่งเรื่องภาษีและ อี ทู เมื่อคืนทำงานกับเที่ยงคืน นั่งไล่แก้ อี ทู ยื่นภาษีให้น้องๆคือแบบ individual tax นะคะของของเจ้าของร้าน ตอบกันไปกันมาแล้วก็มันก็จะมีเคสที่แบบเอ่อมาหาเราเป็นหนี้เยอะๆเนี่ยเราก็บอกขอคุยหลังสิบห้านะเดี๋ยวดูว่าจะช่วยแก้ปัญหาคุณได้ยังไง you know เราก็เอ่อกรณีเราก็ดูความเป็นได้ คุณมีทรัพย์สินมีอะไรไหม you know บอกผมละเอ่อเขาก็คุยตรงๆผมมาเป็น low income มานานแล้วครับ เงินเท่าไหร่ก็ถูกยึดไปจากแบงก์หมดครับ แล้วบอกคุณเป็นหนี้ที่ไหนบ้างบ้างอะอ้าวมันไม่ใช่ ไอ อาร์ เอส อย่างเดียวดีกว่ามันทั้ง state tax ด้วยกรรมตายค่ะ เดี๋ยวต้องก็ไปแก้ทีละจุด เราก็ต้องอธิบายว่าคุณคะ คุณจะเหมาทุกอย่างเป็น ไอ อาร์ เอส ไม่ได้ อยู่อยู่ในอเมริกา อยู่มี state นะ อยู่มี city อยู่มี county นะ อยู่นะ แล้วก็ยังมี ไอ อาร์ เอส อยู่ต้องไปดูว่าอยู่ไปไปมีปัญหากับหน่วยงานไหนอะพอมีปัญหากับหน่วยงานไหน เราก็ต้องแก้กับหน่วยงานนั้น แล้วก็ทยอยแก้ไขใช่ไหมทีนี้พอทยอยแก้ให้มันเข้าระบบเราอะไรที่มันเริ่มใหม่คุณก็ทำให้มันสดใสใช่ไหมก็สดใสเริ่มแต่วันนี้ใช่ไหมอันเก่าเราก็ค่อยๆทยอยแก้ปัญหาไปใช่ไหมคะเช่นกับการทำธุรกิจน่ะถ้าคุณทำธุรกิจคนหนึ่งแล้วก็อยากรับเงินสดแล้วไม่จ่ายภาษีเนี่ยไปไม่รอดถ้าอีกคนใหม่เสร็จที่จะจ่ายภาษีเว้นแต่ว่าต่างคู่ทั้งคู่ก็ไม่รับเงินสดกูไม่จ่ายภาษีเหมือนกันแล้วก็ไปคุกเหมือนกันเลยเอาไปไปไปแล้วนักบัญชีเนี่ยไม่ใช่แหวนเพชรแน่นอนแหวนเพชรเชิญออกเลยค่ะ ไม่สะดวกไม่สะดวกใจไม่สบายใจ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คน either black or white you know ก็ไม่ใช่คนขาวสะอาดอะไรนะ อย่างน้องๆ เราก็ช่วยเต็มที่เรื่องภาษีอากร อันไหนที่เป็น gray นี่ก็จัดไปนะคะย้ำตลอดว่าทุกร้านมันมีคนจ่ายเงินสด จ่ายคนใต้โต๊ะมันมี you know มันมีอยู่แล้ว แต่อย่าให้เยอะ แล้วภาษี you ต้องจ่ายอย่าง sales tax เนี่ยต้องจ่ายอย่างทุก state เลยจะมี audit you know audit sales tax เนี้ยบางที random บางทีก็มีแบบมีคนไปฟ้องบ้างอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่น่าจะ random มากกว่า บางทีก็มีแบบหมั่นไส้อะไรเงี้ย เห็นว่าเงินกระแสเงินสดเยอะแต่ได้ลึกๆเราไม่รู้ว่าเขามีหนี้เท่าไหร่เขากู้มาบิวร้านเท่าไหร่เนาะอย่างอย่างพี่ๆน้องๆที่รู้จักส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้กันทั้งนั้นแหละ you know เขาก็ดิ้นรนสุดฤทธิ์กว่าจะมาเนาะเอ้ย you know อ่านการซื้อขายธุรกิจอะถ้าเป็นไปได้ก็ผ่านบุคคลที่สามนะคะ แล้วก็เอ่อเอาให้เคลียร์นะหลังถ้าไม่ได้ภาษาอังกฤษก็เคลียร์เป็นภาษาไทยแล้วก็แปลให้เรียบร้อย อ่า แปลไม่ได้หรืออะไร ไปหากลุ่มล่ามไทยค่ะ พี่เบญจวรรณ คนเก่งนะคะ เขามีทั่วอเมริกา connection นะคะ แล้วภาษาเขาเลิศนะคะ เขาได้ เขาได้ทุก ทุกศัพท์ทุกวิชาการเลย แหวนเพชรเรื่องการแพทย์เนี่ยแหวนเพชรไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่ถ้าเรื่องภาษีอากรนี่เราถนัดในสิ่งนี้ แต่เป็นนักแปลมืออาชีพได้ไหมสู้เขาไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ เรา เราคุยเวลาเราแปลเนี่ย เราจะแปลตามความเข้าใจที่ของเรานะคะ เป็นอย่างหนึ่งของเรื่องของนักภาษีอากร วันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะ ปวดฟันยังไม่หายเลย นัดหมออยู่นะคะ ก็คือแบบเกลียดหมอฟันแต่เด็กเนาะ you know เราก็ไม่ได้เข้าไปหาหมอฟัน ใคร เอ่อ ตอนนี้ปัญหาฟันดีๆ ก็พยายามตรวจสุขภาพฟันทุกเดือน หกเดือนนะคะ เป็นห่วงค่ะ ยูรู้ไหม ปัญหาเรื่องปากฟันทำให้ตายเร็วก็มีนะ <chuckles> เดี๋ยว อโรคยาปรมาลาภา ไม่ใช่เรื่องหัวใจ เรื่องสุขภาพ เรื่องปาก เรื่องฟัน คุณก็ต้องดูแลตัวคุณเองด้วย ถูกปะ น้องๆ นะ พาลูกลงลูกๆไปตรวจฟัน ตรวจดู ดู ดูแลดีๆนะ มันดื้อยังไง ฟันไม่แปรงก็ต้องบังคับมันนะ you know อันนี้เรื่องจริง ก็ ก็แค่นี้ค่ะ เรื่องการซื้อขายธุรกิจที่มาอเมริกา เพราะมันก็มีหลายแบบเนาะ มันมีการซื้อหุ้นระหว่างกัน มันมีการซื้อขายทรัพย์สิน เออ ว่าจะคุยเรื่องการซื้อขายทรัพย์สิน เพราะว่าที่น้องที่ถูก audit เนี่ย เจอภาษีเรื่องการซื้อขายทรัพย์สิน ปกติ ปกติโดยทั่วไปเกือบทุกๆรัฐ หรือรัฐส่วนใหญ่ถ้าเป็น เป็น final final sale ของ equipment หรือเป็น assets เนี่ย เอ่อ จะไม่มีภาษีนะ แต่แคลิฟอร์เนียนี่มีนะคะ แคลิฟอร์เนียเนี่ย มันจะเป็น sales tax นะ มันจะมีเวลาซื้อขายทรัพย์สิน Washington State ก็มี ทีนี้อย่างกรณีลูกค้าเราเนี่ยเจอประเมิน อ่า อ่า use tax ที่ไม่ได้จ่ายตอนซื้อธุรกิจมาเนี่ย อันนี้เราก็ไม่ทราบ เราไม่ aware แต่เรา เราเห็น เอ่อ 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 property tax ของรัฐนั้นใช่ไหมคะ แล้วพอถูกประเมินเราก็แย้งกลับไปว่า เอ๊ะ ในทรัพย์สินที่ซื้อเนี่ย ในทรัพย์สินที่ซื้อมันมี tangible and intangible หมายถึงว่า tangible ก็คือพวก equipment พวก เอ่อ ถ้วยชาม ไม่ใช่ถ้วยชาม พวกตู้เย็น พวกอะไรใช่ไหม intangible ก็คือพวก goodwill นะคะ พวก เอ่อ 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 alcohol license you know trademark หรือชื่อร้านอะไรเงี้ย พวกนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น intangible asset คือเป็นทรัพย์สินที่จับตัวไม่ได้ใช่ไหม พอเป็นทรัพย์สินที่จับตัวไม่ได้ มันจะไม่มี อ่า sales tax หรือ use tax ใช่ไหมคะ use tax เกิดขึ้นได้ไง use tax เกิดขึ้นว่าคุณซื้อของโดยคุณไม่จ่าย sales tax เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้จ่าย use tax เข้าใจปะ สมมุติผู้ขายเนี่ย ขาย equipment ให้คุณ แล้วเขาไม่ได้เก็บภาษีขาย เขาไม่ได้ยื่น คุณเป็นผู้ซื้อคุณต้องจ่าย use tax ซวยไหมอะ กรรม อ่า ก็คือตอนนี้ก็คือต้อง aware ต่อไปก็เป็น เป็น case study ที่เราต้องโฟกัสกับเวลาเขาไปซื้อธุรกิจมา เราต้องถามเขา หรือในกลุ่มลูกค้าเราถ้าเป็นการซื้อ asset เนี่ย ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าเราซื้อ asset เนี่ยเราจะเช็คอยู่แล้ว อย่าง Washington State น่ะ เราจะให้คำนวณ sales tax เรายื่น sales tax เสมอ ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าเราที่ขาย แต่ถ้าซื้อเราไม่ทราบ นะคะ เรา เราไม่ทราบเลยเขาไปซื้อขายยังไง โดยเฉพาะกลุ่มวีซ่า อี ทู ที่มาหาเราโดยผ่านทนายที่ทำซื้อไม่มี sales tax เขาจะว่าทนายไม่ได้ทนายเขาเป็นฝั่ง commercial เขาไม่รู้เรื่อง tax เหมือน ซี พี เอ ใช่ไหมคะ เราก็ไป เราก็ไปตำหนิอะไรเขาไม่ได้ ปรัชญาของแหวนเพชรนะ เวลาเราสอนน้องๆอ่ะ เราวิชาชีพเดียวกัน ห้ามต่อว่ากัน เช่นร้านอาหาร เราจะไปต่อว่าร้านอาหารร้านอื่นไม่อร่อย ไม่เหมาะสม ไม่คู่ควร เพราะว่ารสปากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ประกอบวิชาชีพของเรา professional licensing หรือ ซี พี เอ หรือ bookkeeper หรือ accountant หรือ tax preparer no comment นะ ใครทำดีไม่ดี it's individual you know เราก็ไม่ได้ perfect ถูกไหมคะ แต่เวลาเราทำเราทำดีที่สุด ถูกไหมคะ อย่าง อย่างลูกค้า ว่าที่ลูกค้าใหม่ๆ ไม่ใหม่ I I don't know you know เขาก็ใช้บริการ ซี พี เอ คนอื่น เขาจะมาถามเรา ก็อยากใช้บริการเรา ไม่มีปัญหา อยากใช้ก็ยินดีให้ใช้บริการนะคะ ก็คืออยากจะออกไปก็ไม่ว่า ไม่ถามว่า ทำไมพี่แหวนไม่ง้อลูกค้าเลย ง้อ ง้อทุกคนเลย รักลูกค้านะ น้องๆที่มาเนี่ยก็ดูแลเต็มที่ดูแลสุดฤทธิ์นะคะ ก็คือเอา เอาที่น้องสบายใจ ถ้าวันใดวันหนึ่ง จริตไม่ถูกกันเงี้ย น้องๆก็ลาออกเราก็ไม่ว่า หรือเราอาจจะไม่ถูกใจอะไรก็ได้นะ มันเกิดขึ้นอยู่เนาะ ความคาดหวังที่เขาให้กับเราสูง แต่เราทำจริงๆมันไม่ได้ มันก็มีอย่างทีมเราก็ไม่ได้จะเหมือนเราเนาะ เราจ้างคนเป็นสิบกว่าคนเนี่ย อยู่จะไปคาดหวังให้เหมือนมันเพชร มันก็ไม่ได้อะ you know เราก็อยากให้เขาเป็นเหมือนเรา อยากให้เป็น partner เขาก็เป็นไม่ได้ you know เอ่อ มัน มัน มันไม่ได้จริงๆ you know ก็พยายามแก้ปัญหาแล้วก็ พยายามจะปั้นคนใหม่ๆมา อยู่ มัน มันก็ไม่ได้ว่าจะปั้นได้ดั่งใจใช่ไหมคะ เพราะว่าการทำงานเนี่ย เราก็เป็นคนแปลกๆอยู่แล้วนะ คนจะทำงานเข้ากับเราได้ หรือลูกค้าจะกลุ่มกับเราก็เป็นกลุ่มแปลกๆ ถูกไหมคะ เรา มันก็ต้องมีจริตจุดใดจุดหนึ่งที่เข้ากันได้ใช่ไหมคะ มันต้องมีสักวันคนที่เรารู้ใจแล้วมาเป็นเลขานะคะ วันนี้ก็แค่นี้ดูแลสุขภาพนะ แหวนเพชรก็จะกลับไปนั่งทำภาษีต่อ แล้วก็ไปเขียน อี ทู ต่อนะคะ Business Plan แล้วก็แก้โปรไฟล์ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ มี มีเคสด่วนมา สองสาม ราย ตอนนี้แบบเร่งสุดฤทธิ์ก่อนปีใหม่ โอ้ตายค่ะ กูจะทำไงวะเนี่ย แต่ก็ทำพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะเนาะ you know nobody perfect แล้วก็ เอ่อ ใครอยากเป็นนักลงทุน เป็นวีซ่าลงทุน เตรียมซื้อตึกซื้ออะไร จะให้ญาติพี่น้องมา มัน มัน มันไม่ได้ เหมือนว่ากำแพงเมืองจีนไม่ได้สร้างวันเดียวนะ you you ต้อง build profile ญาติ you นะ สมมติญาติ you เป็นผู้ใหญ่บ้าน you ไม่มีโปรไฟล์เรื่องทำอาหาร ไป ไป train อะ ไป train อาหาร ไปเปิด coffee shop ก็ได้ หรือไปเป็นผู้จัดการร้านไหนก็ได้ หรือถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้าน full time part time เป็นผู้จัดการตอนเย็นก็ได้ ถูกไหมคะ โดยเฉพาะร้านอาหารเขาขายกันตอนเย็นถูกไหม you know ห้าโมงจนแถวพัทยาเนี่ย เอ่อ ห้าโมงจนถึงหก ตีหนึ่งตีสองอ่ะ เขายังทำกันอยู่เลย เนี่ยเป็นเหมาะเลย อยู่ทำ two job ได้เลยอ่ะ <chuckles> ไม่ได้ยุให้ไปพัทยานะ พัทยาให้ไม่รู้จักทำมาหากินมันก็หมดไป มีเท่าไรก็หมด โอเคนะ เหมือน เหมือนทำธุรกิจนะ คุณไม่เก็บไม่ออมไม่สร้างไม่ build คุณก็ไม่เหลือใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่มีกำไรน่ะ เราต้องกระจายการลงทุนนะพวกเธออะ เธอต้องอาจไปซื้ออสังหาไปซื้อหุ้นไว้นะคะ ไปออมนะคะ ออมแบบลืมอะ เหมือนเจ๊อะ เจ๊ซื้อหุ้นไว้ทุกเดือน เดือนนี้เจ๊ยังไม่ซื้อเลย ยังไม่รู้บอกตอนไหน สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพ อโรคยาปรมานาภานะ อันไหนมีความสุขทำ แต่อย่าไปเบียดเบียน เบียดเบียน ทำให้คนอื่นเดือดร้อน สวัสดีจ้า